สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะพาเพื่อนๆมาชมพืชไม้มงคลตระกูลคล้านะคะ ที่จะมานำเสนอวันนี้มีอยู่เก้าชนิดนะคะ ที่จริงแล้วตระกูลคล้าน่ะมีเยอะมาก แต่ในที่นี้เราจะมานำเสนออยู่เก้าชนิดค่ะ ชนิดแรกก็คือคล้าขุนแผนค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะคล้าขุนแผนมีความสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ใบยาว พื้นใบสีเขียว มีเส้นกระจายออกมาขอบๆเนี่ยเป็นสีขาว เส้นรัศมีสีขาวสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ต้นอ่าเสน่ห์ขุนแผน บางคนเขาเรียกเสน่ห์ขุนแผนนะคะ คล้าขุนแผนนี่น่ะ ต้นเขาจะมีลักษณะเด่นอีกหนึ่งอย่างคือตอนเล็กๆเขาจะงอกออกมาเขาจะเป็นสีออกม่วงๆนะคะเพื่อนๆคะม่วงๆแดงๆชมพูนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใบเล็กๆเขาจะเป็นสีนี้ โตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะกัดสีไปเรื่อยๆ แล้วใบสุดท้ายของเขาเมื่อแก่เต็มที่เขาจะเป็นสีขาวเลยค่ะ เส้นเส้นเส้นใบเขาอาจจะเป็นสีขาวชัดเจน แต่ว่าหลังใบสีม่วงค่ะเพื่อนๆคะสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือคล้าขุนแผนนะคะ เป็นพืชไม้มงคล เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม การค้าการขายการเจรจาได้ผลดีมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นไม้ที่นิยมปลูกกันอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม้มงคลเสน่ห์ขุนแผนค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สองอันนี้ก็เป็นคล้า คล้าใบพันค่ะเพื่อนๆ ลักษณะก็ใบไม่ไม่ค่อยยาวหรอกค่ะ ใบสั้นๆ ตรงกลางใบก็จะออกสีเงินเงินเทาๆ ก็เลยได้ชื่อว่าคล้าใบพันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวที่สองคล้าใบพันกำลังจะสวยค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่สามอันนี้คือคล้านกยูงค่ะเพื่อนๆ คล้านกยูงแดง ตัวนี้จะสวยงามมาก ถ้าเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ ถ้าเขาเป็นกอใหญ่ๆ เขาจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีต้นเดียว เราแยกกระถางออกมาอยู่เดี่ยวๆ ต้นเดียวเนี่ยก็สวยไปแบบเดี่ยวๆนะคะ แต่ถ้าเขาโตขึ้นเป็นพุ่มนี่จะสวยมากๆเลยค่ะ ที่สวนเราก็มีค่ะ เป็นพุ่มใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูท้ายๆนะคะ อันนี้คือคล้านกยูงแดงค่ะ ส่วนตัวต่อไปตัวที่สี่อันนี้คือ คล้า นกยูงเขียวค่ะเพื่อนๆ มันเป็นลายเหมือนนกยูงใช่ไหมล่ะคะ แต่เป็นนกยูงเขียวค่ะ เนี่ย เส้นกลางใบก็จะออกเงินเงิน แล้วก็มี อ่า ลายขอบขอบใบหยัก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 คล้ายๆกับ เป็นพวกปีกนกยูงอย่างเงี้ยนะคะ ขนนกยูง สวยงามค่ะ เหมือนกัน อันนี้ก็ลักษณะเหมือนนกยูง เหมือนขนของนกยูงใช่ไหมคะ เขาถึงได้ชื่อว่า คล้านกยูง อันนี้นกยูงแดง อันนี้นกยูงเขียวค่ะ ตัวต่อไป อันดับที่ห้าเนี่ยคือคล้า เงินคล้าทองค่ะ หรือนางพญาคล้าเงินคล้าทอง ตัวนี้จะสวยงามมาก ถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะคะ อย่างนี้เขาเพิ่งฟื้นค่ะ ช่วงหน้าฝนเขาดรอปไปค่ะ เขาเพิ่งจะมาฟื้นกันช่วงหน้าหนาวนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สี ออกชมพูชมพู มีสีเหลืองด้วยบางใบ มีสีเหลือง มีสีเขียวอ่อน เขียวแก่ สีชมพูในใบเดียวกันค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากๆเลย ต้นนี้ถ้าสีเขาเต็มฟอร์มนะคะ เขาจะสวยมากค่ะ นี่เขาเพิ่งจะฟื้นค่ะ หลังใบก็สวยๆ หลังใบเป็นสีชมพูเข้มสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าคล้าใบตองค่ะเพื่อนๆ ลักษณะใบใหญ่เหมือนใบตอง เนี่ยเส้น ใบเขาจะเป็น โค้งๆนูนๆสวยงามค่ะ คล้ายๆใบตองค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก ต้นนี้สวยงามจริงๆ ฟอร์มสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คล้าใบตอง สวยจริงเลย ต่อไปที่เห็นอยู่นี่ไกลๆใบเขา เหมือนจะ มีเชื้อราสนิมกินหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องได้จัดการ พ่น ฆ่าเชื้อราสนิมแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือคล้าโมเสสค่ะเพื่อนๆ คล้าโมเสสลักษณะใบเขา เพื่อนๆชมนะคะ นี่ใบเขาลักษณะเป็น ริ้วเป็นชิ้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 นมาประติดประต่อกันคล้ายๆกระเบื้องโมเสสนะคะเพื่อนๆ อันนี้ ก็เลยคงจะเป็นที่มาของชื่อเขามั้ง คล้าโมเสสนี่ก็สวยงามนะคะ ถ้าเขาไม่เป็นเชื้อโรคก่อนเนี่ยเนี่ย ช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ช่วงหน้าฝนเขาคงไม่ชอบตระกูลคล้าเนี่ย โดนฝนมาก ก็มีเชื้อรากินใบค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวอากาศเย็นๆเนี่ย เขาก็จะฟื้นตัวได้สวยงามค่ะเพื่อนๆคะกระเบื้อง คล้ายกระเบื้องโมเสสที่เอามาต่อๆกันนะคะ เห็นไหมคะ ลายเขาสวยงามมากๆค่ะ แล้วตัวต่อไป อันนี้คือคล้าชื่อว่าอามากิสค่ะ น่ารักตะมุตะมิ น่ารักมากๆค่ะ ใบเล็กๆ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ารัก น่ารักมากๆเลย ใบเล็กๆตะมุตะมิค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> น่ารัก น่ารัก เกิดมาเป็นกอเป็นพุ่มนี้จะสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ อามากิส นี้สวยงาม เราก็ไม่แน่ชัดว่าทำไมเขาได้ชื่อนี้นะคะ เพราะว่าได้สั่งซื้อมาจากออนไลน์ค่ะเพื่อนๆ สั่งออนไลน์ จากเพื่อนๆที่ขายในเพจออนไลน์ค่ะ และอีกตัวสุดท้ายที่จะแนะนำให้เพื่อนๆชมคือ มาเรนต้าเรสค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาเรนต้าเรส นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะต้นนี้ คล้า คล้าใบนี้สวยมากค่ะ ถ้าเขาโดนแดดนะคะเพื่อนๆ ใบเขาจะสะท้อนแสงระยิบระยับสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ เส้นกลางใบเขาก็แปลกๆนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยลายลายลายเขาสวยงาม สวยแปลกตามากเลย อันนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยค่ะ มาเรนต้าเรส สวยนะคะ อันนี้เกิดเป็น เหมือนเขาไม่ค่อยตั้งนะคะ เขาจะนอนราบไปกับพื้นอย่างนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือดอกเขานะคะ ดอกซึ่งเหี่ยวไปแล้ว อันนี้ก็มีดอกอยู่ให้เห็นอยู่ ดอกเขาเริ่มแห้งไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาเรนต้าเรส ทั้งหมดนี้ที่เรามานำให้เพื่อนๆชมมีอยู่เก้าชนิดค่ะ ที่สวนเราปลูกไว้ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการบำรุงเขาละค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเขาถึงจะสวยค่ะ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา เขาไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ค่ะ เหมือนเขาจะไม่ชอบฝนตกหนัก เนี่ย แต่หน้าหนาวเนี่ยเป็นอะไรที่เขาจะสวย เดี๋ยวเมื่อไรที่เขาสวย สวยกว่านี้แล้วเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันอีกนะคะ วันนี้ก็ได้นำ อ่า ตระกูลคล้าทั้งเก้าชนิดมานำเสนอเพื่อนๆแล้ว ไม่ทราบว่าจะถูกใจเพื่อนๆไหมคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ